วิดีโอแนะนำโปรแกรม Cheminvent สองศูนย์หนึ่งห้า และการใช้งานเบื้องต้น โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์ หน่วยงานพยาธิวิทยากายวิภาค งานพยาธินิติเวชและบริการโลหิต ร่วมกับหน่วยงาน อาร์ เอฟ เอส ขอเสนอ โปรแกรมจัดการสารเคมี Cheminvent สองศูนย์หนึ่งห้า โปรแกรมการจัดการสารเคมี Cheminvent สองศูนย์หนึ่งห้า คืออะไร คือโปรแกรมที่พัฒนาโดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ วช เป็นโปรแกรมการจัดการข้อมูลสารเคมี ทั้งชนิด ปริมาณที่นำเข้าและปริมาณคงเหลือ สถานที่เก็บ ค่าใช้จ่าย ตลอดจนข้อมูลความปลอดภัยของสารเคมี เพื่อให้มีการจัดการสารเคมีที่เป็นระบบ มีมาตรฐานและมีประสิทธิภาพ ประโยชน์ของโปรแกรม Cheminvent สองศูนย์หนึ่งห้า หนึ่ง มีการใช้งานผ่านระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ทำให้สามารถเรียกใช้งานได้ตลอดเวลาผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ สอง มีการแบ่งระดับการเข้าถึงข้อมูลของผู้ใช้งานผ่านระบบรหัสผ่าน ทำให้มีความเป็นส่วนตัวในการเก็บข้อมูล สาม มีการอนุญาตให้ผู้ใช้งานเพิ่มข้อมูลสารเคมี ชื่อบริษัทผู้ขาย และบริษัทผู้ผลิตที่ไม่มีในฐานข้อมูลได้ ทำให้มีความหลากหลายและรองรับการทำงานในทุกหน่วยงาน สี่ ผู้ใช้งานสามารถติดตามข้อมูลต่างๆของสารเคมี ห้า ผู้ใช้งานสามารถประมาณค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อสารเคมีภายในหน่วยงานได้ เนื่องจากมีการระบุงบประมาณในการซื้อสารเคมีแต่ละขวดพร้อมกับระบุแหล่งเงินทุน หก สามารถสรุปปริมาณการใช้งานสารเคมีเพื่อนำไปช่วยในการประเมินปริมาณและประเภทของของเสียที่จะเกิดขึ้นได้จากสารเคมีได้ เจ็ด สามารถระบุตำแหน่งของสารเคมีในหน่วยงาน จึงสามารถติดตามการใช้งาน ตรวจสอบสารเคมีหมดอายุ ตามระยะเวลาที่ผู้ใช้ระบุหรือ ห้า ปีหลังจากวันที่นำเข้า หรือสืบค้นข้อมูลเพื่อการบริจาค ขอแบ่งสารเคมีระหว่างหน่วยงาน ซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายในการซื้อสารเคมีซ้ำซ้อน แปด สามารถจัดการระบบควบคุมความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการได้อย่างเหมาะสม โดยดูจากข้อมูลความเป็นอันตรายของสารเคมีของหน่วยงานนั้นๆ ที่ปรากฏในโปรแกรม เก้า อำนวยความสะดวกในการจัดทำรายงานสารเคมีภายในหน่วยงาน เพื่อประโยชน์ในการตรวจสอบสารเคมีของเจ้าหน้าที่หรือการรายงานต่อผู้บริหาร ขอบคุณค่ะ การเข้าใช้งานโปรแกรม Cheminvent สองศูนย์หนึ่งห้า เบื้องต้น ใส่รหัสผู้ใช้งาน รหัสผ่าน จากนั้นเข้าสู่ระบบ การยืมขวดเบิกสาร คลิกที่คลังสารเคมี เลือกยืมขวดเบิกสาร คลิกที่คลังสารเคมีที่ต้องการยืมขวดเบิกสาร คลิกชื่ออาคาร ชื่อห้อง ชื่อผู้ยืมขวดเบิกสาร จากนั้นกดยืนยัน สามารถสแกนรหัสได้ที่ข้างขวด หรือพิมพ์รหัสใต้บาร์โค้ดค่ะ จากนั้นกดยืมขวดเบิกสาร คลิกเสร็จสิ้นการยืมขวดเบิกสาร กดตกลง เป็นการยืมขวดเบิกสารค่ะ จากนั้นนะคะ คลิกที่คลังสารเคมี คลิกที่ค้นหาการจัดการข้อมูลขวด จะเห็นเป็นรูปสัญลักษณ์คนนะคะ เท่ากับว่ามีคนยืมขวดเบิกสารไปแล้วค่ะ จากนั้นให้ติ๊กถูกที่หน้าช่องนะคะ แล้วกดตัดขวดค่ะ กดตกลงค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นการยืมขวดเบิกสารค่ะ การใช้งานโปรแกรมเพิ่มเติมสำหรับผู้ดูแลระบบนะคะ การเพิ่มขวดสารเคมีในคลัง คลิกที่คลังสารเคมี เลือกเพิ่มขวดสารเคมี เข้ามาในหน้านี้นะคะ จะเจอข้อมูลการจัดซื้อ คลิกที่คลังสารเคมีที่ต้องการเพิ่มค่ะ ประเภทแหล่งเงินทุน ชื่อผู้ขายนะคะ ถ้าไม่รู้ใส่ว่าไม่ระบุค่ะ จากนั้นนะคะ กดยืนยันค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเพิ่ม ไวโอเลตแอลกอฮอล์แฮนด์เจลค่ะ คลิกที่ชื่อสารเคมีนะคะ จากนั้นเลือกสารเคมีค่ะ ชื่อผู้ผลิตคือไม่ระบุนะคะ ขนาดบรรจุสามารถดูได้ที่ข้างขวดเลยค่ะ หน่วยค่ะ ราคานะคะ ถ้าไม่รู้ให้ใส่ศูนย์ไปก่อนนะคะ ความเข้มข้นถ้าไม่รู้ให้ใส่ศูนย์เช่นเดียวกันค่ะ วันหมดอายุด้านข้างขวดเลยค่ะ เลื่อนลงมานะคะ จะเจอสถานที่เก็บขวดค่ะ ให้คลิกที่ชื่ออาคารนะคะ ชื่อห้อง แล้วก็เพิ่มขวดได้เลยค่ะ จากนั้นกดตกลงค่ะ ให้เลื่อนขึ้นมานะคะ แล้วคลิกที่รายการขวดสารเคมีค่ะ เป็นการเช็คข้อมูลว่าข้อมูลที่เราเพิ่มถูกต้องตามที่เราเพิ่มค่ะ เมื่อกี้เราเพิ่มไปทั้งหมด ห้า ขวดนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กดเสร็จสิ้นการเพิ่มขวดค่ะ จากนั้นกดตกลงค่ะ บันทึกข้อมูลค่ะ ที่เราเพิ่มไปเมื่อกี้นะคะ คือ ห้า ขวดค่ะ มันก็จะขึ้นมาให้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นการเพิ่มขวดเสร็จสิ้นค่ะ การพิมพ์รหัสขวดติดขวดสารเคมี คลิกที่คลังสารเคมี เลือกพิมพ์รหัสขวดค่ะ คลิกที่คลังสารเคมีค่ะ ปีพศเลขเริ่มต้นค่ะ จำนวนรหัสขวดนะคะ รหัสความยาวค่ะ รูปแบบนะคะใช้เป็นบาร์โค้ด หนึ่ง ดี บาร์โค้ดค่ะ ใช้จำนวน สิบ แถว สี่ คอลัมน์นะคะ การออกแบบหน้ากระดาษสามารถปรับเปลี่ยนได้ค่ะ จากนั้นกดยืนยันค่ะ ไฟล์ดาวน์โหลดจะขึ้นอยู่ที่ด้านล่างนะคะ คลิกเปิดค่ะ เลขเริ่มต้นคือเลขหนึ่งนะคะ จะมีจำนวน สี่ แถว สิบ คอลัมน์ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ จากนั้นนำรหัสบาร์โค้ดที่ปริ้นแล้วไปติดกับขวดสารเคมีได้เลยค่ะ การตรวจสอบประวัติการยืมขวดเบิกสาร คลิกที่คลังสารเคมีค่ะ จากนั้นเลือกประวัติการยืมขวดเบิกสาร เข้ามาในหน้านี้นะคะ ก็จะแสดงรายละเอียดของผู้ใช้งานในการยืมขวดเบิกสารค่ะ ถ้าอยากทราบว่าผู้ใช้งานเบิกสารเคมีอะไรไป ให้ติ๊กที่ด้านหน้าช่องนะคะ แล้วคลิกที่แสดงรายละเอียดค่ะ หน้านี้นะคะก็จะแสดงให้เห็นว่าผู้ใช้งานเบิกสารเคมีอะไรไปค่ะ การเช็คสต็อก คลิกที่คลังสารเคมี เลือกเช็คสต็อก เลือกคลังสารเคมี จากนั้นกดยืนยัน คลิกที่ค้นหาข้อมูล สารเคมีที่เราต้องการค้นหา ในหน่วยพยาธิวิทยากายวิภาคมีทั้งหมดอยู่ สี่ ขวดค่ะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในหน่วยพยาธิวิทยากายวิภาค มีทั้งหมดอยู่ สิบ ขวดค่ะ ถ้าเช็คสต็อกเสร็จสิ้นแล้วให้คลิกเสร็จสิ้นการเช็คสต็อกค่ะ จากนั้นกดตกลงค่ะ จะเป็นการเสร็จสิ้นการเช็คสต็อกค่ะ การจัดการเอกสาร เอส ดี เอส คลิกที่คลังสารเคมี เลือกจัดการเอกสาร เอส ดี เอส ค่ะ จากนั้นเลือกคลังค่ะ แล้วกดยืนยัน คลิกที่เพิ่มเอกสาร เอส ดี เอส ค่ะ ชื่อสารเคมีที่เราต้องการเพิ่มสารเคมีนะคะ สารเคมีที่เราต้องการเพิ่มนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ บัฟเฟอร์ฟอร์มาลีนค่ะ ชื่อผู้ผลิตนะคะ ความเข้มข้นค่ะ ถ้าไม่รู้ให้ใส่ศูนย์นะคะ เอกสารข้อมูล เอส ดี เอส ตามไฟล์ด้านบนนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ อัปโหลดไฟล์เอกสารค่ะ คลิกเลือกนะคะ เสร็จแล้วกดบันทึกข้อมูลค่ะ ไฟล์เอกสารที่เราดาวน์โหลดข้อมูล เอส ดี เอส นะคะ ก็จะขึ้นมาให้แล้วนี่อยู่นี่ค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นการเพิ่มข้อมูลเอกสาร เอส ดี เอส ค่ะ หลังจากที่ผู้เบิกสารเคมีจดในสมุดบันทึกเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่คลังหยิบสมุดจดมาตัดปริมาตร โดยคลิกที่คลังสารเคมีเลือกเช็คสต็อก เลือกคลังที่ต้องการค่ะ จากนั้นคลิกที่ค้นหาข้อมูลขวด ซึ่งผู้เบิกสารเคมีได้เบิกออสติโอดิกไปค่ะ จากนั้นเปลี่ยนปริมาตรค่ะ จากนั้นกดบันทึกข้อมูลค่ะ กดเสร็จสิ้นการเช็คสต็อกค่ะ จากการปรับปริมาตรของสารออสติโอดิกนะคะ จากตอนแรกที่เราเห็นเป็น สองพันสี่ร้อย ตอนนี้เหลือ สองพันสามร้อย มิลลิลิตรแล้วค่ะ สำหรับเจ้าหน้าที่คลังนะคะที่ต้องการรู้ว่าสารเคมีมีอยู่ที่คลังใดบ้างนะคะ คลิกที่ชื่อสารเคมีค่ะ จากนั้นเลือกสารเคมีที่เราต้องการค้นหานะคะ สารเคมีที่เราต้องการค้นหานะคะ คือ ไบโอเลตแอลกอฮอล์ hand gel ค่ะ คลิกนะคะ จะขึ้นรายละเอียดจำนวนไวโอเลตหน่วยพยาธิวิทยานิติเวชและบริการโลหิตทั้งหมดค่ะ หมายเหตุค่ะ ถ้ามีสารเคมีชนิดใหม่ให้แจ้งแผนกความปลอดภัยและชีวอนามัย อาร์ เอฟ เอส โทร ศูนย์ สอง แปด สาม เก้า หก ห้า ห้า ศูนย์ โดยมีข้อมูลความปลอดภัยของสารเคมี เอส ดี เอส พร้อมรูปถ่ายผลิตภัณฑ์ค่ะ